เรื่องข่าวชากับปันปันนิดนึงครับ
เรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อ
เขามองว่าต้นเหตุเกิดจากเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ขอบอกว่า เอาตั้งแต่ทราบเรื่องเลยแล้วกันครับตอนแรก
อืม
ผมทราบตอนอยู่สนามบินครับ
อืม
แล้วก็กำลังบินไปทำงานที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ระหว่างเครื่องบินเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรแต่พอไปถึงที่เกาหลีเนี่ยก็พอทราบรายละเอียดคร่าวๆแต่ว่ายังไม่ได้รู้จัก
อืม
รับรู้สาเหตุจริงๆครับ
อืมแล้วพอทราบจริงๆแล้ว
คือตอนนั้นนะยังไม่ทราบเราเลยไปขอโทษทางพี่น้ำชาก่อนเพราะว่าเหมือนเราสนิทกันแต่ว่าเราเพิ่งรู้จักกันเองก็เลยแบบยังมีความเกรงใจพี่เขาอยู่กลัวทำพี่เขาเดือดร้อน
อืม อืม
ใช่ครับ
อืมแล้วยังไงต่อครับ
แต่หลายๆคนมันมองว่าแบบ
เราแบบ
สนิทกันมากกว่าพี่น้องร่วมงานด้วยกัน
อ๋อไม่ครับยืนยันตรงนี้ว่าเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันครับแล้วก็สนิทกันจากรู้จักกันครั้งแรกก็คือ Lovey Dovey เนี่ยแหละครับ
ภาพที่ออกมา
แล้วที่มีคนเห็นตามสถานที่เที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือน มีภาพ ไปไหนด้วยกันอะไร
ครับมีที่ไหนมาครับ JO
มี
เจโอ
ข้าวต้มแล้วก็มีผัก
เดโม
JO ก็ไปกินข้าวครับ JO ก็ไปกินข้าวแล้วก็ ส่วนที่เที่ยวก็ไปครับแต่ว่าไปกันหลายคนมาก
อ่า ไม่ได้มีใกล้ชิดมือมีอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ไปกันเออ
ๆไม่มีครับ
เนาะ
แล้วที่บางเพจที่พูดถึงว่าไป
ชัวร์ครับ
เข้าห้องน้ำ
เอามาหลอกน้ำ
ใช่อันเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เจออะไรด้วยกัน
ผมอยู่ในเหตุการณ์ <laughs> คือมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งแถวแถวทองหล่อเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
มันจะเป็นทางเข้าห้องน้ำแล้วก็จะมีม่านลงมาแล้วข้างในพอเดินเข้าไปปุ๊บมันจะมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงอย่างละห้อง
อืม
แล้วผมอ่ะเป็นคนยืนต่อคิวกับพี่คนที่มาพิมพ์เองแหละเพราะว่าผมยังยิ้มให้เขาอยู่เลยแล้วแบบตอนนั้นอ่ะผมก็รอต่อคิวอยู่ไม่รู้ว่าใครเข้าห้องน้ำชายแต่นานมากอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาก็เป็นพี่น้ำชา เราก็ยังแบบคือบรรยากาศมันไม่ได้ซีเรียสอะไรครับมันขำๆยังขำๆให้พี่คนนั้นอยู่เลยครับ
แต่เรารับรู้ได้ไหมครับ
แต่กลายเป็นว่าข่าวมันดูซีเรียสเนาะ
ใช่ครับก็เลย
ว่าเออเจอกันในห้องน้ำ
เป็นกังวลว่ามันแบบ มันมีความไม่จริงอยู่ ในสิ่งที่แบบพูดต่อกันไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็กังวลว่ากลัวทางพี่น้ำชาจะเดือดร้อนด้วย
อืมเพราะหลายคอมเมนต์ที่บอกเรื่อง
แล้วก็เสียหายจากข่าวนี้
demo ก็คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนแบบ
ใช่ใช่ครับ
ในการมี
แต่ห้องน้ำชายนี่จริงๆครับมันคือร้านอาหารญี่ปุ่นธรรมดามากๆเลยครับ
แล้วสถานที่ที่เขาออกมาพูดกันนี่เราคือเราไปกับพี่น้ำชาหมดทุกที่ใช่ไหมครับ
อย่างที่เขาพูดเดี๋ยวมี demo อะไรอย่างเงี้ย
ฟิตเนสอะไรผับ
ฟิตเนส
อ๋อ
เวียดนามอะไรเงี้ย
เออฟิตเนสฟิตเนสไปกันมาฟิตเนสแล้วก็มากิน JO ครับ
อ๋อ
นะครับวันเดียวกันครับแต่ก็มากินปกติครับกินข้าวครับ
ไป แล้วที่เวียดนามอะค่ะ
ที่เวียดนามก็ไปถ่ายละครด้วยกันครับซีรีส์เนี่ยแหละครับแล้วก็ ตอนวันสุดท้ายที่ถ่ายเสร็จก็มีไปเดินเล่นกันแต่ว่าไปกับทีมงานไปกับเพื่อนๆด้วยที่เล่นด้วยกัน
มีเข้าผับที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับมันเป็นถนนคล้ายๆแบบถนนแบบเปิดตอนกลางคืนมากกว่ามันก็จะมีคอนเสิร์ต แบบกลางสี่แยกในตลาดอะไรเงี้ยครับ
แล้วฝั่งกับปันปันแล้ว
ส่วนใหญ่ไปกันหลายคนเหรอ
เออ
มาร์ชได้
ได้เข้าไปคุยกับน้องไหมคะ
ได้มีคุยกับเขาไหมล่ะที่เขาโพสต์รูปนั้นไป
ครับ ตอนนี้คุยกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผมก็เข้าใจในมุมปันปันแล้วก็ปันปันก็เข้าใจในมุมผมอะไรเงี้ยเหมือนมันเกิดจากความคลาดเคลื่อนของข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจผิด
ไม่ทำนองนั้นแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนเราเคลียร์กันแล้วแล้วก็เข้าใจกันแล้วครับแล้วก็เป็นพี่น้องกันตามเดิม
เหมือนเขายัง เหมือนเขายังรักกันเราอยู่อย่างนี้ป่ะครับ
ตอนนี้ก็ตามที่เราทั้งคู่ได้เคยบอกกันมาเราเป็นพี่น้องกันนะครับ
อันนี้น้องมันคุยตอนที่ปันปันให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าคุยตอนที่เกิดเหตุเลยหลังจากน้ำชาครับที่เราบอกด้วยนะ
อ๋อ หลังจากน้องสัมภาษณ์วันที่สนามบินนะครับ
อ๋อคือได้คุยกับน้องวันนั้นเลย
ใช่ครับ
เห็นว่าน้องแบบว่าจะไม่เรื่องธุรกิจจะไม่แบบว่ายุ่งกับเราแล้วอันนี้ยังไงครับ
ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปอยู่นะครับผมแต่ก็ เดี๋ยวพอเราเพิ่งผลิตล็อตนี้ออกมาแต่ถ้า พอจบล็อตนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราต้องคุยกันอีกทีนึงครับ
ก็ อืม
ได้พูดเรื่องนี้กับน้องบ้างไหมคะได้คุยเรื่องธุรกิจกับน้องหรือยัง
ข่าว
ก็คุยกันในกลุ่มอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คุยกันปกติครับ
เอาจริงๆข่าวนี้มันค่อนข้างแรงแล้วเราเองยังเป็นเยาวชนกันทั้งคู่เลยกับปันปันด้วยเลย
ใน
ใช่ครับก็ผมกังวลมากๆแล้วก็ไม่สบายใจกับข่าวนี้มากก็คืออยากจะขอโทษทุกๆคนเลยที่ <coughs> โทษครับอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ใครก็ตามที่เดือดร้อนกับเรื่องนี้แล้วก็
อืม
สร้างความไม่สบายใจให้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยผมไปอยู่ที่นู่นแบบไปทำงานแต่แบบยอมรับว่าก็กังวลแล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มร้อยครับ
ตัว
จริงๆ
ในส่วน
เราเห็นใจ
มาได้
ของแฟน
เนาะ
คุยกับน้องมาได้ตักเตือนในสิ่งที่น้องกระทำลงไปบ้างไหมคะ
ครับคือ
ฐานะที่ความเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอยากให้ผมก็บอกปันไปว่าแบบวันหลังต้องใจเย็นขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมเข้าใจในมุม
เออ อืมอืม
เขาบอกสาเหตุ
น้อง
อืม
เราไหมคะว่าทำไมเขาถึงโพสต์วันนั้นลงไปอะไร
ก็ บอกเหตุผลเราก็เข้าใจมากขึ้นครับ
แต่เรา ก็ฟังได้
ครับผมรับฟังนะ
ตัวเราเห็นใจไหมครับเพราะว่าน้องเขาลงโทษตัวเองด้วยการออกจาก
แล้วตัวมาเข้าใจ เออนาดาวเลย
นาดาว
จริงๆอันนี้ผมเคารพในการตัดสินใจของปันปันนะครับแล้วก็เคารพทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแต่ก็ถ้าพูดในมุมผมที่คนที่เคยร่วมงานกับน้องอะไรเงี้ยน้องเป็นนักแสดงที่เก่งมาก
อืม
แล้วแบบทุกคนก็น่าจะรับรู้ในผลงานน้องน้องปันปันอยู่แล้วแล้วแบบผมก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปครับแล้วก็ มีผลงานใหม่ๆผมก็จะติดตาม
นอกจากเราสามคนในวงการแล้วยังมีแฟนพี่น้ำชาอยู่
อืม
ครับ
เราได้คุยได้เคลียร์กับเขาไหมคะ
ครับอันนี้ได้ฝากพี่น้ำชาไปขอโทษทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
อืม
แฟนพี่น้ำชาด้วย
อืมแล้วเราทราบไหม
ครับ
มันทำให้
คะว่าอ่ะ
มันจะทำให้เราความสัมพันธ์กับพี่น้ำชาลดลงไหมคะไม่กล้าไปไหนมาไหนด้วยกันไม่
ดู
หรือว่า
ครับ
กล้าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
โพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าปกติครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วแบบว่าคือยังไงก็ปกติแล้วก็อาจจะมีไปไหนมาไหน ด้วยเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ มีผลกระทบอะไรอะครับคือผมรู้สึกว่ามันก็เป็นพี่น้องแล้วก็เราก็เจอกันในกองถ่ายเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถ่ายไม่เสร็จด้วย
อืมอ่ะอย่างล่าสุดน้ำชาเขาเหมือนกับว่าส่งตัวแทนไปร้องเนี่ยแล้วค่ะต่อ
ใช่ครับ อ๋อ
พวกคดีความเรื่องเนี่ยเรากังวลไหมคะว่าอาจจะมี
ครับ
เกี่ยว
เอี่ยว
อืม
กับเราหรือน้องเราอาจจะเข้าไปเอี่ยวด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยการใช้วาจาไม่สุภาพครั้งที่ผ่านมา
ครับ อัน อันนี้ยังไม่ทราบอะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าตอนนี้ปัญหาทุกอย่างมันเคลียร์แล้วแล้วก็
ค่ะ มันทราบแล้ว
เข้าใจกันทุกๆฝ่ายแล้วจริงๆผมว่าก็ การเข้าใจกันก็น่าจะดีที่สุดแล้วครับ
แต่จริงๆตอนเราอยากเป็นสื่อกลางให้ปันปันแล้วก็พี่น้ำชาได้เจอกันไหมคะเหมือนแบบทั้งสองคนก็อยากเคลียร์กันตัวต่อตัวเลย
อืม ผมว่าเขา เข้าใจแล้วก็คล้ายๆแบบว่าเหมือนจะอารมณ์เย็นแล้วอะครับทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทุกอย่างตอนนี้มันเคลียร์แล้วอะครับ
ไม่มีใครติดใจอะไรแล้วทั้งสิ้นกับเรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่กล้าตอบแทน <laughs> ใช่ครับแต่ว่า ผมขอให้มันเป็นอย่างนั้นละกันครับ
อืม